เจ้าสิอยู่เถียงคือสิไปนำแม่ ไปนำแม่ก็แบกเสียมไป แบกจะได้เสียมน่ะ โดย
อยากไปใช้ยัง
อยากไปนำผู้เจ้านี่นะ ไปนำกินนึง
แม่ป้าเอ้ย เอิ้นหาแม่ตัวนี้นะ
เออ บอกแม่ป้าไป บอกแม่ป้าเอิ้นเอา
เอิ้นเอา
<laughs> กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน หรือว่าภายในหรือว่าต่างประเทศ สาวรัศมีก็กลับสบายดีเนาะ บรรยากาศยามแลงๆ ป้าลุงเอ้ย หลังจากขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าว ก็สิพากันไปหากินเหมือน หาขุดจิโปมก่อน หรือว่าแมงจิหล่อเนาะ ไปกับน้องตีหนึ่ง
เอิ้นหาแม่
เพิ่นก็ฮ้ายหมาเพิ่นอยู่ บ่ให้ไปนำ เพิ่นเอิ้นให้ บอกแม่ป้าเอิ้นไว้ หมากะติดแต่ผู้เจ้าบ่ไปเด้ ไปแล้ว ไป ไปดิไป
มันคือบ่ไป
อย่าเราเด้ เราเลือดออกเด้ เราเลือดออกอ่ะ เพิ่นฮ้ายนี่ ไป วันนี้เราเมือแล้วไป ไปยัง เอาสิกินแมงลอจ้ะ เด็ดเด็ด เด็ดอะไรนี่ มาไว้ แวะยังก่อไม่อะ เอาไว้ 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 สวัสดีเด้อ เด็ดตุตีมาอีกเลย แวะหันอีกแล้ว แวะ เด้ มันไปก่อนเลยเด้ มาแต่แวะ งามๆ นุบมืองามๆ คือพ่อตุนเขาบอกอะ ไปไว้ เดี๋ยวตุตี้เฮ็ดก่อนนะ เออ สวัสดีครับ อยู่ปะ ไป ไปดิ ไป ไปทางนั้นบ่ซะ ป่าหกนะ <laughs> มาแม่ถือเสียมนี่
ไป
ไปขุดทางพุ้น ดู ไปขุดทางพุ้น ไปขุดยังป่าหกนะ ฮ้อน ปิดหน้าก่อนว่าลุงเอ้ย มันแดดเนาะ มันแดดหรือว่ามันแหมนะ แต่ก็ปิดซื่อๆดอก เวลาขุดจิหล่อกะ สาวรัศมีก็บ่ได้ปิดดอก เพราะว่าหายใจบ่ได้ หายใจยาก เด้ย เอิ้นแม่เลย ใช่ อยู่ป่ากอหน่อไม้พุ บื้อ คืออยู่หกแท้ แม่นบ่ นี่ จักใดปะลุงเอ้ย โดย จักใดกว่าขวดกิโปมหรือแนวใดนะ ก็แม่นอะดิเพิ่นบอก อันนี้ จักเบิด เดี๋ยวแม่ขุดก่อนเด้อ
หัวมันใหญ่นี่
โดย เดี๋ยวแม่โจ๊ะโจ๊ะปะลุงก่อน เพราะว่ามันหก มา
หัวมันนะ
หวยมุดก่อน
หัวมัน
มา ดีหนึ่งกะคอยแม่หาขวดกิโล บ่ได้ย่านที่สั่งหมุดเข้าป่าหก โดย โดย ว้าย ไปยัง
นอนเลย
นอนใหญ่ปะลุง กิ้งกืออย่าบายมันสิครบลูก
กิ้งกือบ่เอ้ย กิ้งกือมันคืออะไร
กิ้งกือยักษ์
กิ้งกือยักษ์บ่
โดย ข้างไม่สิได้อีกบ่ ได้แล้วปะลุง บ่ เพิ่นบ่ค่อยซ่อนกันเนาะ ได้แล้วบักหลาย ไปบัดนี้ ไปทางใดบัดนี้มีอีกบ่
แม่
เลย
ไปนู่นที่ข้างไปยาวบุ
เห็นอยู่ป่าหกปุ๊
แม่
ลงซ่อนกันบ่ บางเทื่อมันก็มีขวยหนึ่งสองหูเนาะ สองหู บางเทื่อก็ตัวเดียว ไป
แม่
เลย
ไหน ไหนว่ามันอยู่ตรงไหน
ตรงไหน
ข้างบ้านยายบุ
เออ แม่นอะดี นั่นบ่ บ่ คืออยู่หกละ แม่โจะปะลุงก่อนจ้ะ ลุงดอนอยู่เถียงบ่ ลุงดอนไปปั่นข้าวยังบ่มา
ลุงแม่
ลุงเต้ยอยู่เฮือน
แล้วไปวะ
รถแท็ก
เอ๊ะ เอ๊ะ ลุงบ่ไปทางนี้
บ่ ยันรถคน ไผๆก็เกี่ยวข้าว ลองมาหาเลาะลองเบิ่งก่อน จันว่ามีขุดแต่หึงเลยเนาะ ตอนนั้นขุดตอนนั้นก็ได้หลายโตตึบ โดย
เสียงเนี่ย
กับลูกชายคือเก่าเด้อ ขี่นกบ่ ตีแต่แม่บ่ติงคิง ไปใส่ก็ไปนำ ให้อยู่นำแม่ป้าก็บ่อยู่ เพิ่นบ่ได้อยู่ได้นำแม่ป้าเดี๋ยวนี้นะ บ่เห็นแม่ได้หนึ่งก็ถามหารถ แม่แห้งเขาเด้รู้เลย เขาว่าหะแบบว่าสาวรัศมีไปบ่ได้บอกเพิ่น ไปถามหารถ นี่ก็แม่ป้าอยู่เถียงท้าแต่บ่อยู่ สลับกล้องให้ปะลุงมึงก่อน ใครแต่ว่าลมแดดอยู่แต่ว่ามันลมเนาะ เกี่ยวข้าวตอนเที่ยงอะบ้าโด ฮ้อนอะดี เลย ต้นหมากน้ำห้าง ต้นหมากน้ำแท่งนะนี่
ต้นหยัง
มันปักตีนเท่านี้
ต้นหยัง
ต้นน้ำห้าง
ต้นหยัง
<laughs> ต้นน้ำแท่ง
ต้นน้ำหยัง
น้ำแท่ง
ต้นน้ำหยัง
น้ำแท่งไง
ต้นน้ำ น้ำ น้ำ น้ำหยัง
น้ำแท่ง
ต้นน้ำ น้ำ น้ำหยัง ต้นน้ำหยัง
สิหินขี้ตมอีกบ่เนี่ย
เอาไว้เหยียบใส่เลย
เหยียบแล้วเห็นยัง มาเด้อ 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 แม่ไปก่อน แม่ชนะเด้อ
โอ้ โอ้ นี่จะเป็นลูก
กิโลนะ
ปูหันเด้
กะปูมันปิดหูได้ มันสินอนเลย
มันก็นะ
เมื่อยเลย มันแดด มันก็ปิดหูไว้เลยลูกเอ้ย
โดยนี่เดี๋ยวบ่ปิดหูไว้
โดย หาขุดจิหล่อจิโป้เมือกินแลงก่อน บ่ฮู้ว่าสิได้จักโตเนาะ ไปลุ้นไปชมนำกันเด้อ บ่ลุงเด้อ มื้อนี้มาสองคนแม่ลูก แม่ป้าลงเกี่ยวข้าวแลง หลังจากขุดจิหล่อแล้ว เพิ่นละสารสมีก็สิลงไป ไปเกี่ยวก็บ่ได้ช่อยเพิ่นหลายดอกเนาะ ได้เทื่อละเล็กละน้อย เพราะว่าเพื่อสารสมีมาแต่บ้านก็มันก็สวยแล้วค่ะ เทื่อก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ประธานเพิ่น ถ้ามื้อใดประธานเพิ่นบ่ได้กินข้าวก็มาแต่เช้าแน่ ถ้าน้องตี 1 เพื่อเพิ่นสิตื่น เพิ่นก็นอนเดิกตื่นสวยเดี๋ยวนี้ ถ้าพ่อมาจังนอน บุ ย่านรถเลย บ่ได้มาทางนี้ลูกละ ไปทางตลาดเชนู
นี่ว่าอันรถยายไปบ่ได้
โดย โดย วางนี้ได้รถยายค่ะ เห็นบ่ฮอยรถยายแล้ว
เนี่ย
โดย
ตัวน่ะ
โดย เพิ่นจำได้เลยพี่น้องเอ้ย จำได้ มื้อฝนตกลิ้นเรื่อยๆนะ มากับแม่รถยายค่ะ พี่เจือดเขาฮอดพี่ เพิ่นจำได้เลย เบิ่งหาแขะเพียงเด้ บ่มีฮูหยังดอก ไปๆ ลูกไป <laughs> ยังห้องนะ เบิ่งหูใบหูก็มีแต่ขี้ตมเมื่อเพิ่นละสิอาบน้ำให้เพิ่น มีห้องแต่แตดอยู่ ได้บ่
บ่
มีหยังค่ะ มีหยัง หยัง นุกตุกตู โอ้โอ้มุดมุดมุด มุดแดง มันออกแล้วแม่ปัดออกแล้ว มาไว้มาไว้ลูกละ แม่ชนะเด้อ พี่ว่าเดินเฮาขุดพี่เดินวางเพิ่นเลี้ยงงัวพี่ เดี๋ยวจะโจะกันเด้อบลุงเด้อไปพ่อกันขุดจิรอเนาะ ตัดมามันนี่กับพี่ ฮอดพี่แหละบลุงเอ้ยป่าจิรอเลย มากะพ่อขวยแรกแคมทางเลย
เข้มทางดีหนึ่งได้
ทีนึงเห็นได้ป่ะลูกอะ
เห็นได้
มานั่งลงก็แม่ปลาลุงมาเห็นได้นะ เออเดี๋ยวบังปลาลุง สวัสดีปลาลุงอีกไหม
ไปเยอะ
เป็นกำลังใจให้ดีหนึ่งเด้อเห็นปะ
เป็นกำลังใจให้ดีหนึ่งเด้อ
ดีหนึ่งมาขุดจิรอกับแม่เห็นปะ
ดีหนึ่งมาขุดจิรอกับแม่ ไหนวะ
นี่ <laughs> จับเอา
แม่
เลย
คืออะไรนะ
ได้แล้วปลาลุงเอ้ย
แม่
ขี่เอาลูกเอ้ย ตัวเดียวเนาะบ่มีสองตัว อ่ะให้ปลาลุงเบิ่งไป นี่หักแขวไปใกล้ๆพอ เห็นบ่ปลาลุงเห็นบ่
เห็นบ่ปลาลุงก็คือตัวเมียใช่
ตัวเมีย
ตัวเมียมันได้อยู่
โดยย่านแต่ยุงครบเนาะเพราะว่าอยู่ป่าหก หาอีกดูลูกล่ะ
อันกว่าย่างๆ
โดยหาควยใหญ่ๆ โดย โดยมีแต่คนขุด ย่านแต่ยุงครบเพิ่น เดี๋ยวแม่โจะก่อนอยู่ท่า ห้องไผน่ะ ห้องไผ จะได้หยัง
นายต้นแกงไม้
ต้นแกงไม้เจ้าสิเอาไปใช้
เอาเมื่อปลูกว่าให้มันเป็นแกงไม้ยากินชูปลูก
บ่
อันก็เอาว่างไปขี่ปลูก
มึงจะเอาไปขี่ผู้
ขี่ตัวอันเมื่อปลูก
ขี่ตอนเมื่อบ่เห็นหูช่ำลูกหลานบ่ได้ช่ำ
แม่มันเด็กบ่
เห็ดเลิกเพราะ เลย มีแต่คนขุดบ่
แม่บ่อันได้อยู่
เลยตัวจิ๋ว
ตัวจิ๋ว
เลย
แม่
เลย
น่ะมันขี้ มันคือขี้
เอาแล้วเจ็บท้องอ่ะ
น่ะ ได้ลูกเลย
เราจะได้ลูกบ่
ได้ลูก
โดย
ได้ลูกยังไม่ใช่วะ
โดย
ยังไม่ใช่วะ
เต็มไปใช่ลายๆใช่แหละ พ่อเป็นหมู่เนาะพ่อแม่พี่น้องดีกว่ามาคนเดียวได้มากับดีหนึ่ง ชวนคุยอยู่เสียงแจ้วๆอยู่ มาคนเดียวมันก็สิเหงาเงียบเนาะ โดยอยู่เพื่อนคือกัน เพื่อพอเพิ่นสิมาก็พอได้ลูกเป็นหมู่ ชวนแม่คุยหันคุยนี่ลิ้นหันลิ้นนี่ โดยพี่ขวยตัวนี้แม่คุยขวยตัวนี้ก็ได้ลูกละ
มันได้ลูกอย่าว่าขวยหน่อย
จักแม่ก็บ่จัก
ได้เสียงมันหน่อยอยู่
เออเสียงมันห้องไม่ใช่ลูกบ่
มันได้ลูกเลย
ได้ลูกติ๊ดๆอ่ะดิ
ได้ลูกติ๊ดๆ
เจ้าสิเอาบ่ลูกเหรอ
เอาอยู่
เอาไปสิเอาไปเจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยัง
ไปว่าให้มันกินผักแหวงไง
มันเห็นไงเจ้าสิเลี้ยง
ยังเลี้ยงเอา
เจ้าบ่กินบ่
บ่กิน
มีแต่เลี้ยงอย่างเดียว ตัวจิ๋วยาว
มันขี่แล้ววะ มันได้ลูกแล้วบ่
เลย
ได้ลูกแล้วเด้อแท้
เลย
มันนี่ได้ลูกแล้วแท้
ได้หลายเลย เป็นกาจ้ะ เบิ่งได้ต้นไม้ต้นไม้แม่ซับแม่คุจิโร่ก็ถือเอาเมื่อปลูก ต้นไม้ป่า แม่ขุดตัวนี้ก่อนเด้อ มันคือไก่พวก พี่ได้จะปลาพก
มันกี่อีกแล้วมันได้ลูกอีกแล้ว
โดย
มันได้ลูกแล้วแท้
เอ้ยได้ลูกได้แท้
ฉันต้นไม้อยู่
โดยเห็นต้นไม้เต็มมือแล้ว
ฉันต้นไม้เต็มมือเลยแหละให้นามานาต้นไม้ไอ้บ้านนี่
น้ำต้นไม้แอปเปิ้ล เออให้ปลูกไว้อยู่ป่าไม้แอปเปิ้ล
ลูกต้นไม้เนี่ย
ลุงจงนางลงเลย
ขี่อีกแล้ว
ขี่อีกอะ
มันได้ลูกแล้วใช่
เลย
อยากกินดูมัน
เลย
มันได้ลูกแล้ว
ตัว
ได้ลูก
เมียนี่เนาะหรือว่าตัวแม่เพิ่นเห็นก้นมันแค่ก้นมันใหญ่เนี่ยมันมีไข่ละมันสีดำๆเพิ่นก็สิว่าตีนลูกหรือว่ามันสิได้ลูก จักเว้าเบิด คำได้เว้าเลยจนแม่ขี้ข้านคุยนำ เว้าแวะแวะอยู่หั่นแล้ว สามพ่อมากะลิ้นก็เพิ่นนี่แหละอยู่เฮือนกะ
แม่
โดย
นายเห็นกลัวว่านี่
ไผขวยแล้วนะ
นี่นั่น
โอ้ อยู่ในบ่ แม่ขุดเบิ่งก่อนเด้อ ไป หาเลาะอยู่เดิ่นพี้บัดนี้ มันจะคนขุดบ่ลูก ไปบัดนี้ หาเลาะเบิ่งใหม่ โดย โดย คนแขกคนเพิ่นก็ขุดอยู่เนาะ ขวยมันก็บ่ค่อยมีหลาย คือเฮามากับแม่ป้า
แม่
เฮิงๆ จึงเห็นเทื่อหนึ่ง
ขวยมันดี
ไผ ขวยมันตีใหญ่บ่
มันตีใหญ่ แม่ก็ตั้งไว้
ตั้งไว้ให้ป้าลุงเบิ่งเจ้าหั่นเด้
ขุดขวย ทางขุดขวยมันตีใหญ่
ขอโทษ ขอโทษ เดี๋ยวแม่ขุดจะรอวะ โอ้ ขวยมันตีเนี่ย
ว่าขายบ่
ว่าขายเลย บ่เห็นลูก บ่ได้แท้
ขวยมันเรา
บ่เห็นหูมัน ไปถือเอาต้นไม้เจ้าน่ะ ยุงขบเลย ก็สิได้พาเพิ่นเลาะเมือน่ะป้าลุงเอ้ย
เมือบ้านมีแต่ยุง
ยุงขบเจ้าบ่ ปู มันสิเข้าป่าเนาะ เพราะว่ามันยุงหลาย เพิ่นก็บ่ได้เอาเสื้อแขนยาวมา ก็สิพาลูกเอาไว้เมือแหละบัดนี้ มาหาแถวเดิ่นผัดบ่ค่อยมี เพิ่นขุดเลย หรือว่าแขกขุดแหละเนาะ คนเพิ่นขุดเลย คำว่าเข้าป่าฮกพุ้นน่ะ โอ้ ในพุ้น พอมีอยู่ขวยนะ แต่ว่ายุงขบตีหนึ่ง เลย เพิ่นชับคอขาดเลย ไปเลาะไป เลาะเมือไปลูกไป มันบ่มีเลย เพราะว่าเข้าเลาะในน่ะ ผัดก็ได้อยู่ ขุดกับแม่ป้ามื้อนั้นน่ะ แต่ว่าผัดตีหนึ่งผัดบ่ได้เอาเสื้อแขนยาวมานำ แล้วก็จิบาปลูกแน่ ยุงมันหลายเนาะ ถาแม่แล้วลูก จีตัวใหญ่ พี่ไปทางลูก พี่ลูกมาทางพี่ เมือทางป่าตัวนี้มาขุดขวยตัวนี้ก่อน
ไปแล้ว เมือทางอันบ่ฮกสิ
โดยไปทางบ่ฮกแหละ มึงในขวยตัวนี้ใหญ่ซ้ำเนี่ย ป้าเจ้า เบิ่งดูค่ะ
งามบ่
งามนะยุบ โดย
ไหลขวย
โดย เบิ่งแม่จะขุดเบิ่ง เบิ่งใหญ่นึงนั่งอยู่ห่มท่า ตัวมีสองตัวปะจ๊ะ โดย อ้วนมีลูกบ่ โดย แม่น แขกคุบบ่ล่ะ
คุบเลย
บ่ได้ดอก ไม่ต้องคาหักใหม่เด้
นี่ นี่แกงแขกคุบนะ
เลย ยุงครบบ่
แม่
เลย
ใช่ เป็นลูกขี่มันออก
นี่
ไม่ได้ดูอยู่
เลย
ไม่ได้ดูตาตัวแท้ เดี๋ยวมันเด็กหน่อยใส่กล่องบ่
เลย มีตัวเดียว ขวยใหญ่ซื่อ เป็นหยัง ไป เลย ไป เลาะเมือพุ้น เลาะไปทางพุ้น เอามานั่งเซาเมื่อย บายดีป้าลุงก่อน จบคลิปก่อนลูกเอ้ย ผีมานั่งโฮมผีไว้ เอาไว้ ไว้ ไว้ มา ตัดภาพมากะสิพาตีหนึ่งเมือแล้วป้าลุงเอ้ย เอาเพิ่นกินหล่อกัน ได้ปะ นั่งลง โอ้ เบิ่งแม่ใส่กล้องหลังก่อน
มันใจขึ้นแล้ว
ไผ อ๋อ ได้ โอ้ ไปแล้วทีนี้ นั่งลงลูกละ นั่งลง
มันจนขี้
ได้อยู่ประมาณ 20 ตัวเนาะ หรือว่า 20 ตัว
หนูไม่ให้อะ
เด้ดอกไม้กัน ไปบักหลาไว้ใช่ใช่ ตีหนึ่งก็อยากเมือเลย ยุงเพิ่นว่า
แม่ ไม่อะ
หาบ่รู้จะไว้ใช่ใช่ เจ้าเก็บมาจะไว้ใช่
เจ้าเก็บมาเจ้าไว้ใช่
หลาไว้ใช่ดีได้ดีดีดี ดอกไม้
อ้าว มันจนไปที่แล้ว
โอ้ย เดี๋ยวไปเก็บเอาไม้แม่เห็นอยู่หั่นค่ะ อยู่ทางเมือหาลายบ่ได้ เอามาลาป้าลุงก่อน ก็สิได้พาน้องเพิ่นเมืออะไร เพิ่นก็ว่า บักหลาว่าบักหลามันแดดบ่ลูก หึ มันแดดเมื่อยแล้วเพิ่นว่า แม่แห้งเมือไปเพิ่นว่า เขาว่าสิเลาะขุดในป่าหรือในดอนนี่ก็มีอยู่เนาะ ขวยมันหลายอยู่ แต่ว่ายุงคบเพิ่นนี่น่ะ เพิ่นว่าแม่ยุงคบเฮาเพิ่นว่า เมือไปบักหลาอยากเมือ บักหลาเมื่อยเด้อเพิ่นว่า สำหรับคลิปนี้สาวรัศมีก็สิขอโตเลยเด้อป้าลุงเด้อ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ เพื่อว่าให้สองแม่ลูกมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะ ไป สิได้ขอจบคลิป ตีหนึ่งก็ได้ดอกไม้เมือปลูกป้าลุงเอ้ย <laughs> เอาเมือปลูกเพิ่นว่า อ่ะ สบายดีป้าลุงลูกละ สบายดีงามๆ ไหม แม่สิพาเมือนี่ไว้ อ่ะ บอกป้าลุง เป็นกำลังใจให้ตีหนึ่งแน่ สิวะ เพื่อว่าให้ตีหนึ่งกับแม่มีเงินซื้อขนมจ้ะ หรือว่ามีรายได้นั่นแหละเนาะ สาวรัศมีกะ แต่กะยังบ่ได้ดอกป้าลุงเอ้ย วิวยังบ่ฮอดเนาะ แต่ก่อนนะวิวกะชั่วโมงละ 100 เดี๋ยวนี้เบิดมื้อก็ยังบ่ฮอด 100 <laughs> YouTube เพิ่นสิปิดกั้นแหละ เพราะว่าวิวเฮาบ่ขึ้น หรือว่ายอดคนเบิ่งบ่หลาย อ่ะ จั่งใดก็บ่เป็นหยังเนาะ สาวรัศมีก็สิเฮ็ดลงไปเรื่อยๆ ชีวิตประจำวันอยู่กับลูก หรือว่าช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าว ก็สิเห็นคลิปเกี่ยวข้าวเรื่อยเลยเด้อป้าลุงเด้อ ถ้าเฮาไปได้ไปแบบเป็นงานแบบในเมืองหรือหยัง สาวรัศมีก็สิถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งคือเก่าเนาะ แล้วคลิปนี้ก็ขอตัวก่อน พาน้องตีหนึ่งเมือก่อน สบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงเด้อ อ่ะ สบายดีงามๆ ลูกล่ะ เฮ็ดเองไว้ค่ะป้าลุง เดี๋ยวเบิ่งนะ ป้าลุงว่า อ้า ตีหนึ่งเก่งแท้ ไปขุดจิหล่อก็ได้วะนะ ในจิหล่ออันเพิ่นอยากเมือเลย งอแงเลย เมื่อยเลยเด้ ย่างมาก็เฮิงเติบเลยเนาะ เพราะว่าเฮาก็ถ่ายเป็นบางช่วงบางตอน อ่ะ มา มา สบายดีก่อนจ้ะ สบายดีงาม นบมืองาม แม่บอกอ่ะ ก้มหัวนำ เว้าพร้อม <laughs> สบายดีเด้อ บ๊ายบาย ไป ไป ไป